มาไกลๆรถก่อน
มาเดี๋ยว โอ้มาเต็มเลยว่า แสดงว่าวันนี้ไม่หิวกันนี่ โอ้โอ้โอ้ยอย่าดึงเกงกู
โอ้เตงเขาขอเขาขอ <laughs> แล้วมันเห็นกล้วย <laughs> เตงก็ออกมาข้างนอกหน่อยก็ได้
ไกล
นี่ข้างหลังข้างหลัง
ไม่กินเบิร์ดเหรอเนี่ย
เตงก็อย่าให้เยอะ นี่นี่นี่ แอะแอะอย่าไปจิกหนังคอกันสิ นู้น้องน้อยขอ
ขอให้บุญจากการเลี้ยงลิงนี้ไปถึง
หลับ
โอ้ดูนั่งอยู่ตรงนั้น
อืมเฮ้ยเตงมันกัดสายไฟเขาหรือเปล่า
ไหน
สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่เขาฉกรรจ์นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดถ้ำเขาฉกรรจ์เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราผ่านมาให้อาหารลิงเต็งมาให้ไกลๆรถเขา
ทีมฉีกรถ
มันถีบรถเขาเป็นรอยหรือเปล่า ตีนยิ่งขมขม ฮะ
ไม่เป็นอ่ะตัวเล็กอ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาให้อาหารน้องลิงกันที่วัดถ้ำเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเย็นแล้วนะคะ ลิงเขาเริ่มบางส่วนเขาเริ่มขึ้นเขากันแล้ว
เสียงอะไรอ่ะ
อันนี้เขาระฆังตอนเย็นหมาหอน ถ้าใครอยู่ใกล้ๆสามารถมาให้อาหารลิงได้นะคะ เขาน่าจะหิวกันช่วงนี้
ปกติก็ขึ้นเขาเหรอ
แต่เมื่อกี้มันโดนแย่งอ่ะไอตัวนั้นอ่ะ
อ๋อ
เออนั่นน่ะ นี่นี่ตรงข้างหน้าเต็งนี่ อุ้ย ระวังเด้อ ช่วงนี้พระกำลังตีระฆังค่ะ หมาเขาเลยหอน
ที่นี่เป็นวัดถ้ำเขาฉกรรจ์นะ
ที่นี่เป็นวัดถ้ำเขาฉกรรจ์นะคะ ข้างบนสามารถขึ้นไปได้นะคะ แต่เมื่อเมื่อวันก่อนเราขึ้นไปแล้ว
เอาไหม เอาไหมจ๊อ
โน่น สวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดถ้ำเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วนะคะ อุ๊ย ๆ อย่างนี้เขาจะอยู่ที่อกแม่เขานะคะ เขารอกิน เขาปอกถั่วกันไวมากเลย
อืม ลิง
อืม อุ๊ย
<chuckles>
โดนหัวเขา โอ
อย่า
้
แบ่งกันกิน
ไอ้นี่อันธพาลนะคะ
โตดใหญ่
สวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสระแก้วนะคะ
อืม หิวใช่ไหมลูก
สำหรับใครที่ดูอยู่ช่วยรบกวนกดไลค์ให้หน่อยได้ไหมคะ อันนี้นี่เขากำลังกอดแม่เขาเลย เฮ้ย แม่กำลังกอดลูก
นะ ตัวเล็กๆเองวันนี้ แต่ดีเขาไม่ค่อยกัดกันนะ อ่ะ
บางส่วนก็จะวิ่งขึ้นเขาไปแล้วนะคะ เพราะว่าเจ้าถิ่นจะเริ่มอยู่ข้างล่างในช่วงตอนเย็น ถ้าช่วงเช้าๆเนี่ยจะเป็น จะเป็นลิงเด็ก อันนี้ ไอ้นี่ อันนี้น่าจะอันธพาลมีแต่คนกลัว
เหรอ
มีคนดู สิบเก้า คนของตัวเอง สวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ นี่นี่นี่สองจ๋อน้อยอยู่ตรงขา
เอ้า มาทุบขาค่อยดิอย่าตีกันนะ
ลิงที่นี่ไม่ ไม่ดื้อนะคะ แค่ขอแค่ แบบว่าเขาไม่ค่อยแย่งของที่มือในบางครั้งนะคะ
เหรอ
<chuckles> แต่ว่าเมื่อกี้โดนดึงขากางเกงไปแล้ว ถ้าใครกางเกงไม่แน่น ไม่แนะนำให้ใส่มาที่นี่นะคะ <chuckles>
อ่าอย่าอย่าอย่า
เอ๊ย อย่า อย่าลูก อย่า ที่นี่ถ้าเขาไม่พอใจกัน เขากดคอลงที่พื้นเลยนะคะ
เอางั้นนั่งร้องทำไมลูกฮะ
ตัวไหนที่เขาหิวๆอ่ะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีแม่คอยปกป้องน่ะ เขาก็จะร้อง เพราะว่าเหมือนเขาอยากกิน แต่ว่าถ้าเราโยนให้เขาแล้วเขาก็จะไม่ได้กินนะคะ
ดูดิ พอเขามาแล้วเขาปีนเลย
บาง บางตัวแค่เขาได้ถั่วเม็ดหนึ่งเขาก็ปีนขึ้นไปสู่ต้นไม้เลยนะคะ ไปนั่งกินคนเดียวน่าสงสารมาก อืม นี่นี่เขาเดินมาขอแล้วนี่ นี่นี่นี่ข้างหน้าหนูนี่ โอ้ย
นี่
นี่นี่นี่
เอา
โอ้ยแม่
ทำไมไปทำร้ายกันอย่างนั้นอ่ะ
โอ้
เนี่ย ไม่ไม่
อันหน้า หน้าดุมากเลย
เขาท้องอยู่หรือเปล่า
ฮะ อ้าว
เนี่ย
ไม่พอใจนะ
หมดแล้ว
ถ้าเราโยนไม่ตรง
หมดแล้วลูก
ถ้าเราโยนไม่ตรงมือ เอ้ย แม่หีเตงอะไรเขาเหยียบหางลิงเหรอ
เออ
อุ้ยมันเขามันเจ็บตีนน่ะ
ดูนะ
เขาเหยียบตีนมันน่ะ
เหรอเหยียบตีนลิงเหรอ
เออ ดีมันไม่กัดเขาอ่ะ
อืม เออเขาวิ่งหนี
<chuckles> ตกใจเลยอ่ะ
ไปขอโทษเขาเลย
ขอโทษนะลูก ขอโทษนะ หนูเจ็บไหม อุ๊ย เมื่อกี้ เราเผลอไปเหยียบขาน้องค่ะทุกคน เราไม่เห็นน้องมายืนอยู่ข้างหลังเรา เต็งให้เขาหน่อยดิ
อ่ะ
แต่ว่าให้ไกลๆรถหน่อยก็ได้ เดี๋ยวมัน เมื่อกี้ เมื่อกี้น้องลิงเขากระโดดถีบรถเรานะคะ
ไม่ดื้อใช่ไหมกระโดดถีบหรอก
ที่นี่เขาชอบกินถั่วนะคะ
ไม่
อะไรกันนะ
มันชอบกินกันอ่ะ
โอ้ยเตง <chuckles> ผมมา
นะ อันนี้มา
ใครมีผลไม้ที่แบบว่าสามารถมาให้น้องได้นะคะที่นี่
ถ้าเป็นกล้วยเขาก็กินนะ
ถ้าเป็นกล้วย กล้วยหวานๆนะคะ เขาจะกินนะคะ อืม
อันนี้ถั่วเต็มเม็ดถั่วเต็มเมล็ด
อันนี้เขาชอบกินถั่วกันเลยค่ะที่นี่
เอ้าคือเอาเยอะแท้ล่ะแบ่งเพื่อนบ้างโอตีนเอาตีนเอาตีนแอบไว้
อันนี้เขาจะเอาเท้าบัง บังไว้นะคะ
เอาอีกไหมนี่นู่นน่ะนะโอ้ยรถมาหลบรถด้วยนะ
ถั่วที่นี่ก็มี ยี่สิบบาท แล้วก็มีถุงละห้าสิบบาท อันนี้ก็จะเป็นถุงละห้าสิบบาท จะเป็นถุงใหญ่นะคะ
ใครมีผลไม้ก็เอามาให้ได้เลย
หรือใครมีผลไม้ที่บ้านใครมะม่วงกำลังสุกอย่างเงี้ย อยู่ใกล้ๆเอามาให้น้องได้นะคะ
เขาชอบกินมะม่วง
เขาชอบกินมะม่วงค่ะ อันนี้ก็ด้านบนเขาเนี่ย
อ่ะเอาไปให้เด็ก
ลิงก็กำลังจะเริ่มขึ้นเขากันแล้วค่ะ เพราะว่าตกเย็นเขาจะขึ้น เขาจะขึ้นไปเตรียมนอนกันแล้วค่ะ ที่นี่จังหวัดสระแก้วค่ะ
ๆเด็กๆ
ที่นี่จังหวัดสระแก้วชื่อวัดถ้ำเขาฉกรรจ์ค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำเขาฉกรรจ์นะคะ ถ้ามองจากทางด้านหน้า ด้านหน้าของวัดอะค่ะ จะสวยมาก ที่นี่ คือถ้าเราขับรถผ่านอะ ภูเขาจะใหญ่มาก ทางตรงนี้มีบันไดให้ขึ้นไปด้วยนะคะ ข้างบนเขาจะเรียกว่าดวงตาสวรรค์ แต่ว่า ว่าวันก่อนเราขึ้นไปกันแล้ว ที่นี่ของที่ลิงชอบที่สุดน่าจะเป็นถั่วคั่วนะคะ
กูเป็นคนไหม
นี่นี่นี่ตัวนี้เขา
ดุเหรอดูเด็กคนนั้นอยากกินนะได้กินแน่
เออ เอาไปยื่นให้เขาไหม แต่เขาก็จะกลัว
กลัวเขากลัวตัวอื่น
อืม นี่นะคะ บางตัวแค่เรามองหน้าเขาก็ไม่ชอบนะคะ บาง บางตัวคือเรามองหน้าเขาแล้วเหมือนกับว่า ถ้าเป็นสัญชาตญาณ สัญชาตญาณของสัตว์ป่าเนี่ย การมองหน้าเหมือนเป็นการ เชิญชวนคู่ต่อสู้นะคะ
ก็จะแย่งเขาหมดเนี่ยตัวอื่นไม่ได้กินเลย
นี่ ๆ น้องน้อยที่ร้องอยู่ข้างบน ยื่นให้เขาได้ไหม เขากลัวเหรอ
ไม่กล้า
วางให้เขาตรงกกไม้ได้ไหม อ้าว ไม่เข้า เต็ง ไปตัดแว่นไป <chuckles> อ้าว เออ เขาน่าจะเห็นแล้วแหละ โอ๊ย เอ๊
ทะเลาะกันอีกแล้วโอ้ย
แอ๋ โอ๊ย อย่านะ อย่านะ
นี่นี่ตัวนี้
อืม
กินได้กินได้
อืม น้องลงมาเอายัง โอ้ไม่กล้าลงมาเอาเหรอลูก
ตัวหนึ่ง
นี่นะคะ
โอ
เขาร้องอ้ยู่ข้างบน เขาไม่กล้าลงมา
คางอิงอิงเลย คางอิงอิงเลย
เราจะยื่นให้เขา เขาก็กลัวนะคะ นี่เต็งเอาวางไว้ตรงรูต้นไม้เนี่ย เอาไปวางสิ
ห่วยก็ตัวนี้มันเฝ้าอยู่เนี่ย
โยนก็โยนไม่ตรงเอาไปวาง
เขาก็ลงมาเอา
ไอ้นี่มันไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นได้ไง ตามัน
โอ้ ตัวเด็กๆ ว่าทำไมลิงหน้าเล็กมากเลย ไอ้นี่แย่งทุกตัวเลย
ดูดิน่ะ มันให้คนอื่นกินที่ไหนอ่ะ ดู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 เขาขึ้นไป
ที่นี่มีผลไม้กับ อ่า ถั่วขายด้วยนะคะ ตรง แต่นี่มันเย็นแล้วเขาก็เลยปิดร้านเป็นบางส่วน จะมีกล้วยหวีละสิบบาท ยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอาหารคล้ายๆกับที่เขาใช้ทำกระทงอะค่ะ อันนี้คือนั่งจ๋อยเลย
นี่จะเดินกินเลยเหรอ
ไอตัวนี้เดินตามเราตั้งแต่ทีแรกเลยนะคะ อ่า อันนั้นเขาลงมากินแล้วนะคะ เห็นไหม เขาลงมา เมื่อกี้เราโยนถั่วไปตรง ตรงรูต้นไม้ อันนั้นมี เขามี เขามีลูกติด เห็นไหม ขอบคุณที่กดถูกใจให้นะคะ ค่ะ แม่ๆพี่ๆท่านใดดูอยู่ รบกวนกดถูกใจให้หน่อยนะคะ ไม้มันเป็นโพรงไหม เดี๋ยวเราดูโพรงไม้ เดี๋ยวเราโยนถั่วใส่ไปให้ในนี้นะคะ โอ้ยไอตัวนี้เขารู้
เอา นี่นี่ ตัวอื่นไม่ได้กินหรอกเนี้ย
น้องเลยไม่ได้กินเลย
โอ้โห ขุมทรัพย์เลยเนาะ
ไอตัวนี้เขามองเห็นเราโยนไปนะคะ แต่เราโยนให้ลิงเด็กน้อยที่เขาอยู่ข้างบน อันนี้เขาคว้าไปแล้วสามเม็ด
เอ้า
อืม ไม่กัดกันนะลูก
อย่าทะเลาะกันดิ
แน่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 
โอ้ไอ้นี่เอง ควักใหญ่เลย
ไหน ฮะ อันนี้คือนั่งหลังขดหลังแข็งกินถั่วเลยนะ
อ่ะไปติด ไม่งั้นเด็กๆยังไม่ได้กินต้องหวานเลยนะ
อ่า
เนี่ยอันธพาลกันอีกละ
นี่นี่ใกล้ๆข้างหลังอ่ะ ข้างหลังเต็งอ่ะ
ไอ้ตัวนี้เอาเรื่องแล้วนะ
อืม ลิงที่นี่ถ้าเรามองเขาไม่ทันเขาก็ เขาก็ดื้ออยู่นะคะ นู่นทางโน้นเขาสู้กัน พวกนี้เรามองหน้าเขานานไม่ได้นะคะ ถ้าเรามองหน้าเขาอ้าปากใส่เราเลย
อย่าเหยียบเขานะอยู่ข้างหลัง
เมื่อกี้เราเผลอเหยียบขาน้องด้วยนะคะ แต่ดีที่น้องไม่กัดเราแต่ เราใส่ขายาวมานะคะ แต่ถ้าใครจะให้อาหารลิงถ้าใส่กางเกงไม่แน่นมาไม่แนะนำนะคะ
อืม
เขาดึงกางเกง <chuckles> อุ้ยเจอ
อ้ายอย่าตีกันดิ แย่งกันทำไมเนี่ยฮะก็ให้ทุกตัวนี่
ที่นี่เขาเวลาเขาสู้กันเขาจะไม่ไม่เน้นกัดนะคะ
อืม
เขาเอามือจิกหนังคอ อุ๊ย
เอาก็ให้ดีๆก็ไม่เอา
นี่นะคะ
โยนให้ไม่ถูกใจก็ตาถึงใส่กูแล้วนะ
ใช่ ถ้าเราโยน ถ้าเราโยนให้ไม่ตรงมือที่เขารับเนี่ย
<laughs>
เท่ากับว่าเป็นความผิดของเรานะคะ <chuckles> เขากัดเราเลยนะ แบบว่าเขาจะสู้เราเลย
ไม่กัดหรอกเขาทำตาตีไป
นี่นี่นี่
ดู หน้าตาหาเรื่องมาก <laughs> ดู
โยนไม่ตรงองศาก็ไม่ได้นะคะ <chuckles> แหม ทำไมกัดกันล่ะ
ตัวเล็กมันโดนรังแก
ตัวเล็กนี่เขาอยู่ข้างบนเลยน่าสงสารเขา
อ๋อไม่ได้กินง่ายโอ้โหดูปาก
ฮะ
ทำปากก็งับงับงับ
นี่นะคะ อุ้ย อุ้ย ทำไมเดินเข้าเต็ง โอ้ย
มาละ ใครโดนกวดมาเนาะเนี่ย้
เฮ ย ใครวิ่งเฮ้ย
มาจากไหนเนี่ย
อย่า
โอ้ย
<chuckles>
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย โอ้ย กูตกใจนะ
<chuckles>
หัวในมือกูดึกทิ้งนะ
<chuckles>
หนุนข้างหลังมาอีกแล้ว
เต็งระวังนะเต็ง นี่ทุกคนเขาวิ่งกูกันมาเลยอะ
โอ
บางตัวเขาจะมีลูกห้อยไว้ใต้ท้องด้วยนะคะ
้ ไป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  หมด เอา เอา หมาก็มาช่วยลิงอีก หมดหมด หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ย <chuckles> โอ้ย หลายเหตุการณ์มากเลยนะคะ ลิงที่นี่ถ้าเราเผลอนะคะ ทุกคนเขา เขาก็กระโจนใส่เราเหมือนกันนะคะ ต้องระวังไว้
ฝั่งนี้ก็ขอความช่วยเหลือแล้วก็เดินมา
มันกระโจนเอาน้ำไม่ให้เอาไป
ดื้อเออมันดื้อมากเลยเนี่ยถือของแม่ไม่ได้นะแบบนั้น
แม่ระวังนะแม่ เออ ให้มันกินไปเถอะ ที่นี่เราต้องไวกว่าลิงนะคะ เพราะว่าเวลาเราถือของเราเผลอหันหลัง หรือว่าเราเปิดรถอย่างเงี้ย เขาก็จะเอามือ จกเข้ามาใน ของของเราได้นะคะ
เดี๋ยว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 
เตงเตง
โอ้ย
ให้เขาอีก ให้เขาอีก เขาขอให้เขาไป
เขาชอบสับปะรดเหรอ มันจะไม่พอกันเด้
โอ้ย แม่หี โอ้ย
พอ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 
โอ้ย
หลายเหตุการณ์มากกู
<chuckles>
หมดแล้ว
พวกตัวเด็กๆ ถ้าเขาไม่ได้กินเขาก็จะร้องนะคะ
เนี่ย
น่ะ ถ้าใครถืออาหารเขาก็เตรียมวิ่งไปหาเลยนะคะ แอะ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  ไม่เอา ไม่เอา
ดูไอ้นี่กินไม่แบ่งใครเลยเว้ย
นี่ อันนี้เขา สับปะรดเราซื้อมานะคะ เรา
ดูดูดู
โอ้โห
เนี่ยเนี่ยเนี่ย คือ
โอ้ อันนี้เขากำสับปะรดสามอันไว้เนี่ยแอะ
ทะเลาะกันเองซะละ
โอ้เขา หลายเหตุการณ์มากเลย แฮ่ระวังขวดนมลูกมึงอ่ะ <laughs> แล้วดูดขึ้นเขา <laughs> แอะ เดี๋ยว เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ เราจะพาไปดูกันที่ตลาดนัดทองคำ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ ถ้า ถ้าเราจะลง เดี๋ยวเราจะเปิดไลฟ์ขึ้นใหม่
เจอให้เปิดกระจกให้หน่อย
อันนี้ จะไปยัง เออ อันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูตลาดนัดทองคำนะคะ เดี๋ยวเราเปิดไลฟ์ใหม่นะ อย่าลืม อย่าลืมเข้ามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นรถก่อนนะคะทุกคน เราต้องระวังของเพราะว่า เดี๋ยวน้องลิงจะแอบ อ่า ที่นี่ที่จังหวัดสระแก้วค่ะ ชื่อวัดถ้ำเขาฉกรรจ์ค่ะ อันนี้นี่ลูกเขาขึ้นหลังแม่แล้ว อืม เห็นไหม น่าสงสารมากเลย น้องไม่ได้กินเลยนะคะ อืม เขาเกาะหลังแม่ไปอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราออกจากไลฟ์ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปถึงตลาดนัดทองคำตลาดที่ เขาบอกว่าเป็นอันซีนของจังหวัดสระแก้วนะคะ ไม่ว่าใครก็ต้องมา